กราบนมัสการพระอาจารย์รัชตะกตปุญโญ อาจารย์ประจำรายวิชาวัฒนธรรมไทย วันนี้เราจะพาทุกท่านไปเรียนรู้กับภูมิปัญญาท้องถิ่น เรื่องของพิณ ซึ่งถือว่าพิณเป็นดนตรีและเป็นเอกลักษณ์ของภูมิปัญญาท้องถิ่นของภาคอีสาน เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ขอเชิญทุกท่านไปรับชมได้แล้วครับ
ที่บ้านหนองตูมนะครับ มาหาคุณพ่อคุณพ่อชื่อหยังครับ
สวัสดีครับ สุนทรเจียวรวนครับอาจารย์โรงเรียนพิณ
อ๋อคุณพ่อสุนทรเจ้าล้วน
ครับ
ครับ
เป็นครูภูมิปัญญาชาวบ้านครับประจำโรงเรียนหนองตูมหนองบัวเหลือมนะครับ
อ๋อครับ ครับ
แล้วก็สร้างเฮ็ดพิณเนาะแม่นบ่
ครับเอาก่อนที่ก่อนที่มาเป็นพิณนี่เป็นอิหยังมาก่อนพ่อเฮ็ดจังไดมาจังจังก่อนก่อนที่มาเป็นพิณนี่เป็นอิหยังมา
นี่คือเฮ็ดพิณ ก็จะว่าเป็นพิณก็คือ ตอนแรกว่าได้เฮ็ดเป็นนะครับมาแค่ไปไปฝึกเรียนพิณนะครับเนาะแม่นบ่ไปเรียนพิณนำอาจารย์เพิ่นต่อมาก็มาหาไม้นะครับไม้ของมีว่านี่ไม้ของมีครับ
ครับ ไม่บ่มีอ๋อ
แม่นเฮาเฮ็ดเป็นเฮาเรียนเป็นแล้วเฮาก็เลย
ครับ
คืออยากสืบสานไว้ก็เลย
อืม
อยากเฮ็ดเป็นนะครับเนาะก็เลยไปหาซื้อไม้มีไม้หยังมามาฝึกเฮ็ดจังซี่นะครับ
ครับ
มาฝึกเฮ็ดพิณโป่งพิณโป่งไฟฟ้าพิณไฟฟ้านี่นะครับหัดเองตอนแรกนะครับ
อืม มีมีมีจักพิณครับพ่อ
นี่ประมาณเดี๋ยวมันสิมีโป่งธรรมดานะครับเนาะโป่งธรรมดาโป่งไฟฟ้า
ครับ
แล้วก็ไฟฟ้าตันเท่านั้นนะครับส่วนมาก
อืม
มีสามอย่าง
ครับครับแล้ว
สามอย่าง
วิธีวิธีทำนี่เริ่มจากจั่งใดครับเฮ็ดจั่งใดมีอุปกรณ์อิหยังแหน่ครับจากวิธีทำ
นี่ครับก็คือเตรียมไม้ครับเนี่ยนี่คือเตรียมไม้ครับเนาะสุว่าเตรียมไม้นี่
ครับ อืม
เตรียมเขาเตรียมไม้บักมี่นะครับนะไม้มีเนี่ยนี่ไม้บักมี่เข้ามา
ก็เอาไม้มา ไม้บักมี่มา เลื่อยไม้มาเลื่อยไม้บักมี่มา
ส่วนเขาจะพิณโป่งไม้บักมี่ครับเนาะนี่คือว่าก้อนสิออกมาเป็นแบบนี้แล้วเนาะนี่คือพิณโป่งครับเนี่ย
ครับ อืม
เขาเตรียมไม้แล้วเขาก็จะมาตัดส่งนะครับเนาะนี่มีตัวครับฟันเนาะตัวฟันเอา
ครับ อืม
ตอนนี้ว่าปาดหลังนะครับเนาะนี่ปาดหลังเสร็จแล้ว
ครับ
ปาดหลังเพื่อสิว่าคุดให้มันเป็นช่องช่องลมนะครับเนาะ
ครับ
กองเสียงมันนะครับถ้าจะมาประกบไม้นี่ขาวๆแล้วครับเนาะขาวๆนี่คือโป่งธรรมดาครับ
ครับ อืม
อันนี้คือโป่งไฟฟ้าก็จะประมาณนี้ครับ
อืมก็ไม้บักมี่คือกันบ่ครับ
อันนี้ไม้กวางแดงครับมาจาก
โอ้ไม้กวางแดง
สั่งเขามาครับนี่ไม้อันนี้เป็นที่เป็นโป่งไฟฟ้านะครับคัดละเอียดแล้วนี่เตรียมกล้องใส่กล้องไฟฟ้า
อืม ครับ
นี่ครับ
อืม
นี่คือประมาณนี้ครับเรียกเนาะ
แล้ว
ครับ
อุปกรณ์เฮ็ดนี่มีหยังแหน่ครับ
วันนี้ก็นี่ครับมาเบิ่งครับนี่คือ
มา
เบื้องต้นก็ที่มีกบไฟฟ้านะครับเนาะนี่สุว่าไม้เขาได้ไม้แผ่นหนึ่งมาเขาก็ใส่เหลี่ยมนะครับเนาะ
อืม ใส่
ใส่เหลี่ยมใส่เหลี่ยมมันเหลี่ยมก่อนนะครับก่อนสีว่างรูปทรงนะครับเนาะต่อมาก็จะเป็นรถถังกระดาษทรายใหญ่ครับเนี่ย
อืม
อันนี้เพื่อเพื่อการให้มันเหลี่ยมก่อนเขาสีลงรูปนะครับก่อนสีวาดรูปนะ
ครับ
ก่อนสีวาดรูปนะครับนี่ อันนี้ก็จะเป็นตัวนึงที่เป็นกระดาษไส้นะครับทางกระดาษไส้หน่อยครับ
อืม
ขัดให้มันเรียบให้ละเอียดครับนี่
ครับ
พอขัดละเอียดปุ๊บวาดทรงแล้วก็สิมา ต่อด้วยสว่านนี่คือว่า แท่งนะครับเนาะแท่งแท่งรอบตัวรูปมันนะครับบ่
ครับ
เพื่อเขาสิปาดออกจากตัวมันนะครับ นี่คืออุปกรณ์จำเป็น
หลักๆ
หลักๆครับนี่หลักๆแท้ก็สิเป็นนี่ประตูเลยครับนี่
ครับอืม
<laughs> อันนี้คืองานงานฟันมือนะครับเนาะ
ครับ
ยังยังคงความเป็นโบราณนี่นะครับเนาะ ฟันแล้วเราก็สิมานี่ครับหินเจียหินเจียคือแต่งรูปทรงครับให้มันละเอียดให้มันกลมให้มันงามมันสินะครับนี่
อืม
มันสิออกมาเป็นประมาณนี้ครับอันนี้ก็คือ ตัวนี้ก็เป็นพิณไฟฟ้าครับเนี่ย
ปบไอ้ฝากอิหยังบ่ครับฝากอิหยังติดตามจาก อิหยังบ่ครับ
แต่มีช่อง YouTube นะครับเนาะ
อ๋อ
มาได้ทองมาได้ทองเสียงพิณนะครับแล้วก็ Facebook อะมาได้ทองเสียงพิณนะครับเนาะ
ครับช่อง ครับมาเลยท่องเสียงพิณนะครับอ่า
แม่สนใจติดต่อได้ก็คือศูนย์แปดสามหกหกหกหนึ่งเจ็ดห้าหนึ่งครับ
สนใจก็ติดต่อได้ครับ ครับ
อาจารย์อาจารย์ต้นมาได้ทองนะครับเนาะเป็น
ครับ
เป็นเจ้าของ YouTube เป็นผู้เฮ็ดพิณนะครับเนาะเฮ็ดพิณ
ครับ
แล้วก็สอนพิณทางออนไลน์ว่างครับ
ครับ
ประมาณนี้นะครับขอฝากไว้เด้อพี่น้องเลย
นี่ครับ ครับ นี่ก็นี่ก็ได้แล้วครับ นี่ก็เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านไทยอีสาน
ครับ แม่นครับคน
มีแต่ภาคอีสานเนาะพอเนาะ
คนขอนแก่นเนาะแม่นครับขอนแก่นครับ
แม่นครับพิณนี่ก็บ่มีภาคอื่นก็บ่บ่ค่อยมีคือภาคเฮาเนาะ
แม่นครับ
มีแต่ภาคอีสานเฮา
นี่ภาคอีสานเฮา
ครับ นี่ก็เป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน
ภูมิปัญญาชาวบ้านครับ
ครับ
งานนี่คือสืบสานไปเนาะครับเนาะ
เอา สืบสานวัฒนธรรมเออ
อนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมอีสานเอาไว้เพราะว่า
ประเพณีเฮา
การมันหลุดหายไปเฮาได้สอนลูกสอนหลานในนะครับตรงนี้เพราะว่ามันสิเป็นสิ่งที่อยู่คู่ไปนานเนาะ
ครับ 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 ครับ
อะไรก็ต้อง
อ๋อ
โอเคแหละครับ
ครับ
ประมาณนี้นะครับ
ครับ ครับขอบคุณพอนะครับเนาะครับครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับผม